ในยุคปัจจุบันต้องยอมรับว่า ผู้คนส่วนใหญ่หันมาสนใจเกี่ยวกับการผลิตสินค้าที่ทำด้วยมือ โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องจักรในระบบอุตสาหกรรมจำนวนมากขึ้น ซึ่งสินค้าเหล่านี้มักมีจุดเด่นในแต่ละชิ้นที่แตกต่างกัน หรืออาจพูดได้ว่าชิ้นเดียวในโลกนั่นเอง สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสาคร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมเกี่ยวกับการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้าน เพื่อให้สตรีในชุมชนที่มีฝีมือ มีความสามารถในด้านต่างๆ ทั้งงานฝีมือ การทำอาหาร ที่สามารถเป็นรายได้เสริมในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำการเกษตร หรือการพัฒนาต่อยอดสินค้า การเพิ่มมูลค่าสินค้าด้านการเกษตรก็ตาม ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสาคร ใช้กลไกการส่งเสริมการเกษตร T&V System มาขับเคลื่อนการทำงาน โดยเน้นการเยี่ยมเยียนอย่างต่อเนื่อง ทุกวันพุธของสัปดาห์ เพื่อดูแลให้คำปรึกษา และร่วมช่วยเหลือเกษตรกรตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลุ่มแม่บ้านกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอศรีสาคร ได้นำเอาระบบ T&V มาใช้ทำให้เราได้เห็นพัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงของกลุ่มในเชิงบวกเพิ่มมากขึ้น นั่นคือกลุ่มแม่บ้านผ้าคลุมผมสตรีบ้านลาเวง หมู่ที่ 3 ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เจนาดีปะไมและเป็นประธานกลุ่มผ้าคลุมผมสตรีบ้านลาเวง ซึ่งปัจจุบันก็ได้จดเป็นวิสาหกิจชุมชนผ้าคลุมผมสตรีบ้านลาเวงนะคะ ก็ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2557 ก็แรกเริ่มสมาชิกที่ร่วมโครงการ 25 คน แต่ปัจจุบันเนี่ย ทำสมาชิกเข้ามาสมทบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าทำให้ชาวบ้านของเราเนี่ยมีอาชีพแล้วก็ทำให้มีรายได้ก็เลยตอนนี้ก็ 40 คนแล้วนะคะ สมาชิกในชุมชนส่วนมากก็ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร กรีดยางพาราทำสวน ส่วนมากสมาชิกในชุมชนเป็นสมาชิกศิลปาชีพ ได้ทำปักผ้าขึ้นเพื่อส่งในวังงานที่ทำขึ้น ในชุมชนเนี่ย ชาวบ้านไม่สามารถเอาไปขายเองได้ ต้องรอการประเมินราคาจากสวนจิตรลดาเพื่อมาจ่ายแจกให้กับชุมชน ก็เลยมานั่งรวมกลุ่มกันคิดหาวิธีในการที่จะทำให้ชุมชนของเรามีเงิน แล้วก็มีประโยชน์จากการปักผ้าก็เลยมารวมกลุ่มกันทำผ้าคลุมผมสตรีขึ้น แรกๆก็ทำผ้าคลุมผมสตรี พอว่าตอนหลังๆก็ได้รับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและก็เอกชนเข้ามาดูแล ก็ทำให้มีแนวคิดที่จะทำไปบนปักบนผลิตภัณฑ์อื่นๆขึ้น เช่นปักบนหมวกบนเสื้อบนกระเป๋าทำให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้ ได้รับการตอบรับจาก ลูกค้าต่างๆเพิ่มมากขึ้น สินค้าหลักของกลุ่มนะคะ ส่วนมากจะเป็นผ้าคลุมผมแรกๆนะคะ มีสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เช่น หมวกกระเป๋าเข็มกลัดยางรัดผม แล้วก็สิ่งเหล่านี้ทำให้ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสามารถเอาไปขายได้ก็สินค้าส่วนใหญ่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตามเข้ามาเรื่อยๆ ก็คือเป็นความต้องการของตลาดมากขึ้น ก็ทำให้มีออเดอร์เข้ามา เรื่อยๆ กลุ่มมีการบริหารจัดการและแบ่งงานตามความสามารถของแต่ละคนนะคะ จุดเด่นของกลุ่มก็คือว่าเป็นงานที่ทำปักด้วยมืองานแฮนด์เมดซึ่งมีความสวยงามความละเอียด สามารถปักตามความต้องการของลูกค้า สามารถใช้สีใช้ไหมและก็ความละเอียดต่างๆได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ตอนนี้ทางกลุ่มก็จะเน้นเกี่ยวกับการทำเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส เช่นปักเป็นนกเงือก เป็นไม้สีทอง เรือกอและ แล้วก็จะมีดอกไม้ต่างๆในพื้นถิ่นของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นมีลักษณะไม่ซ้ำกัน จะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล มีเทคนิคความคิดสร้างสรรค์ในการปักผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นยังมีความละเอียดสวยงาม มีความแข็งแรงคงทนดังกลุ่มผ้าคลุมผมสตรีบ้านลาเวงนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์ลาวาลาเวงค่ะ และช่องทางการตลาดก็จะมีทางออนไลน์นะคะ ก็จะมีเฟซกับบ้านลาเวง เพจลาวาลาเวง ทางไลน์นะคะ ก็คือเบอร์โทร 0862924972 และมีการออกบูธ ต่างๆ ทั้งทางภาครัฐและเอกชนที่ไปจำหน่าย มีทั้งบูธของสำนักงานเกษตรอำเภอศรีสาคร และอื่นๆอีกมากมายที่ภาครัฐจัดมาให้ การมีส่วนร่วมของสำนักงานเกษตรอำเภอศรีสาคร ก็ได้เข้ามาสนับสนุนจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ขึ้นทำให้ทางกลุ่มสามารถเข้าแหล่งเงินทุนได้ แล้วก็ เข้าไปมีส่วนร่วมของ หน่วยงานภาครัฐต่างๆ อย่างทั่วถึง ทางสำนักงานเกษตรอำเภอศรีสาคร ได้เข้ามาสนับสนุนและเยี่ยมเยียนเข้ามาบ่อยๆ ได้ให้กำลังใจ ในการออกแบบออกลายลวดลายต่างๆ ที่มีความทันสมัย ทำให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าการนำระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System มาใช้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรสามารถทำงานได้อย่างมีระบบ มีความใกล้ชิดกับเกษตรกร มีแผนและเป้าหมายที่ชัดเจน รู้ปัญหาสาเหตุนำมาสู่การแก้ไขปัญหาได้ทันเวลา และสามารถขับเคลื่อนแผนงานโครงการสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ